งานที่มีชื่อว่าเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมหกรรมเกษตรยั่งยืนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ข้าวพันธุ์นี้ก็คือเป็นข้าวนาปรังที่สามารถปลูกในนาปีได้อ่าเราพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้มีความต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งอ่าแล้วก็มีความสูงลดลงเพื่อต้านทานการหักล้ม เพราะนั้นข้าวพันธุ์นี้จะหักล้มน้อย
อืม
อ่าแล้วก็มีความหอมเหนียวนุ่มทานได้ทั้ง
นี่คือสายพันธุ์ข้าวที่มีชื่อว่ามข หกสิบขีดสองครับพี่น้องครับ ลักษณะของเม็ด เบิ่งลักษณะของเม็ดเป็นตะสอนครับผมคล้ายๆกับกขหกครับพี่น้องครับ จุดเด่นก็คือต้นเตี้ยนะครับผม แล้วก็ไม่ล้มง่ายครับผม สายพันธุ์ที่สามครับผม
อ่าอันนี้เป็นข้าวพื้นเมืองนะครับ
โอ
ข้าว้พื้นเมือง
นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
เป็นข้าวไร่พันธุ์เมล็ดฝ้าย
เขาให้
อ่าถูกต้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำงานเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับผมนี่บรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูสาเกตนครครับผมซึ่งมื้อนี้นะครับเป็นมื้อแรกของการเตรียมความพร้อมนะครับผมในการที่ สิมีการจัดงานนะครับยิ่งใหญ่นะครับประจำปีนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนั่นก็คืองานนี้ครับพี่น้องครับเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมหกรรมเกษตรยั่งยืนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเวลานี้นะครับนี่เนาะสำหรับในงานนี้นะครับก็มีการจัดนิทรรศการนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการนะครับสถาบันทางการศึกษานะครับรวมทั้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับบรรยากาศกำลังคึกคักนะครับเป็นมือเปิดของเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับสิมามาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับขอนแก่นเนาะซึ่งเพิ่นวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวสามสายพันธุ์นะครับผมเอาส่วนสิเป็นสายพันธุ์ข้าวหยังนะครับแล้วก็มีลักษณะประจำพันธุ์เป็นยังไงนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมไปครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่บูธของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผม เอาสามสายพันธุ์นะครับที่ผมบอกถึงกันนะครับเอาสวัสดีครับน้องโอมครับผม น้องโอมเอาแนะนำตัวในจักหน่อยครับพี่น้องเอาใกล้ๆ
ครับผมโอมครับเป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่ที่โครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมข้าวพื้นเมืองคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะเอาบานี้เพื่อเป็นการเสียเวลาเฮาสิมาเว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัย ของข้าวทั้งหมดสามสายพันธุ์ของเรานะครับ
ครับผม
เอาเริ่มจากสายพันธุ์ไหนก่อนเอาเอาสายพันธุ์นี้ก่อนก็แล้วกัน
สายพันธุ์แรกนะครับก็คือสายพันธุ์ข้าวเหนียว
ใกล้ใกล้ใกล้ๆเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาสายพันธุ์แรก
อ่า สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ข้าวเหนียวมขหกสิบขีดหนึ่งนะครับ
อ่า
ข้าวพันธุ์นี้ก็คือเป็นข้าวนาปรังที่สามารถปลูกในนาปีได้ อ่า เราพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้มีความต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง อ่า แล้วก็มีความสูงลดลงเพื่อต้านทานการหักล้ม เพราะนั้นข้าวพันธุ์นี้จะหกหักล้มน้อย
อืม
อ่า แล้วก็มีความหอมเหนียวนุ่ม ครับผมสามารถเอาไปนึ่งได้อย่างอร็ดอร่อยเลยนะ
สรุปแล้ว
ครับ
สายพันธุ์ข้าวมขหกศูนย์ขีดหนึ่ง
หกสิบ ครับผม
เป็นข้าวเหนียวนา
ปรัง
หน้าปังครับพี่น้องเป็นข้าวเหนียวนาปังเนาะ
ครับที่ ปลูกนาปีก็ได้อ่าครับผม
ปลูกนาปีก็ได้ สำหรับจุดเด่นเบื้องต้นนี่ดูที่เมล็ดก่อนนะครับพี่น้องครับ
ครับ เมล็ดมีความคล้ายกขหกครับ
คล้ายๆกับกคหกเนาะ
ครับผม
เออเออเออ
อ่า
ส่วนอันนี้คือเมล็ดข้าวสาร
ครับผม
นี่คือเมล็ดข้าวสารครับพี่น้องครับนี่คล้ายๆกับกคหกเลย
ครับผม
สามารถปลูกได้ทั้งนาปีและนาปังแม่นบ่
ถูกต้องครับผม
โอ
ต้านทานโรคไหม้โรคขอบใบแห้ง
้ เออ จุดเด่นของเขาคืออย่าง
คือมันเตี้ยลงกว่าปกติ มันอ่ามัน
เตี้ยความสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ประมาณร้อย ครับ
เออ
มันเลยทำให้หักล้มน้อย รถเกี่ยวก็ได้ คนเกี่ยวก็ดี
อ๋อครับ
ครับอ่า
ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง
ถูกครับ
เหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอม
ถูกต้องครับผม
นั่นก็คือข้าวเหนียวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่ามขหกศูนย์ขีดหนึ่งนะครับผมเอาสายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะใกล้ๆสักวันจะ
แม่นนะ ครับ อ่า ศูนย์ขีดสองครับ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนาปี
นาปีเมื่อกี้นาปังมานี่นาปี
ครับต้าน ครับผม นาปีต้านทานโรคไหม้โรคขอบใบแห้ง แล้วก็ต้านทานดินเค็มปลูกในพื้นที่ดินเค็มได้
ลักษ ลักษณะของเมล็ดนี่เป็นยังไงนี่
อ่า ก็เหมือนกันเลยครับกับกขหก
เหมือนกันเลย
ใช่ครับผม เราทำ
เหมือนกับกขหกเลย
ใช่เราพยายามทำให้มันคล้ายกับกขหกเพื่อให้โรงสีนี่ยอมรับ
อืม
อ่า เราจะได้ไม่ไม่ ถ้าสมมุติมันเข้มเกินไป มันสั้นไป มันยาวไปนี่เดี๋ยว พอเอาไปขายเขาจะว่ามันเป็นข้าวพันธุ์อื่นนะ
เพราะว่าเวลาเอาไปขายพี่น้องเวลาเอาไปขายนี่โล่งสีหรือว่าทาเข่าเพิ่นสิตีดังนั้นนี่มของานวิจัยของมขก็เลยบอกว่าเรื่องสีเนี่ย
ครับ ให้มันใกล้เคียง
ให้มีความใกล้เคียงกับกขหก
กับกข ครับผม
เพิ่นวางสิซึ่งเป็นหน้าบานี้เมล็ดนี่คือเมล็ดข้าวเปลือกนี่คือเมล็ดข้าวสารก็คล้ายๆเนาะ
ครับ แม่นครับ
แล้วก็ความสูงไปทางไหนความสูงเนี่ย
ความสูงกะสิเตี้ยกว่ากขหกลงมาจะประมาณยี่สิบสามสิบเซน
อ้าวมันก็เป็นผลดี
เตี้ยกว่าใช่
ตรงที่ว่ามัน
ไม่ล้ม
มันจะไม่ล้ม
ครับ อ่า
ครับผม
ล้มยากขึ้นอ่า
ล้มยากขึ้นความสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยห้าสิบครับผม
หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน
ครับผม
เม็ดครึ่ง เม็ดครึ่ง
แมนครับผม
ความต้านทานโรคไหม้โรคขอบใบแห้งและก็ความเค็ม ดินเป็นเหยียดก็เฮ็ดได้
ถูกต้องครับ ปลูกได้ ดินเอียดก็ปลูกได้ ดินเค็มปลูกได้ครับผม
ครับผม อันนี้คือสายพันธุ์ที่สองครับที่มีชื่อว่า
มข
มขหกสิบหกศูนย์
ขีดสอง
หกศูนย์หรือหกสิบ
ครับ ได้ทั้งคู่ครับ ได้ทั้งคู่ อ่านได้ทั้งคู่
นี่คือสายพันธุ์ข้าวที่มีชื่อว่ามข หกสิบขีดสองครับพี่น้องครับเบิ่งลักษณะของเม็ดเบิ่งลักษณะของเม็ดเป็นตะสอนครับผมคล้ายๆกับกขหกครับพี่น้องครับ จุดเด่นก็คือต้นเตี้ยนะครับผม แล้วก็ไม่ล้มง่ายครับผม สายพันธุ์ที่สามครับผม
อ่า อันนี้เป็นข้าวพื้นเมืองนะครับ
โอ
ข้าว้พื้นเมือง
นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
เป็นข้าวไร่พันธุ์เมล็ดฝ้าย
เขาให้
อ่า ถูกต้องครับ
เขาให้
ครับผม
เขาให้นี่ก็คือเขาที่
ข้าวไร่สีดำพันธุ์เมล็ดฝ้าย
เขาที่สามารถ
ปลูกโคกได้
เฮ็ดได้ในในลักษณะน้ำน้อย
ใช้น้ำน้อยครับ
ครับนี่เอา
ครับผม
เอาลักษณะประจำพันธุ์เอาเมล็ดก่อน
ลักษณะประจำพันธุ์ของมันก็คือหนึ่งเป็นข้าวไร่ต้นลำต้นแข็ง อ่าลำต้น
เป็นเขาให้มันเถอะ
ครับผมนะครับ แต่ว่ามันก็ปลูกในพื้นที่นาได้
เออเออ
อ่า ปรับตัวได้ดีนะครับ
นี่คือลักษณะของของเมล็ดเป็นบ่
มีความนุ่ม ครับผมเมล็ดจะสีตุ่นๆหน่อย
อ๋อ
เมล็ดเรียวยาวสีตุ่นๆหน่อยครับสีออกเทาๆหน่อย
ครับผม ครับครับ ส่วนถ้าสีเป็นข้าวสารแล้วก็
พอสีเขากล้องออกมาปุ๊บ อันนี้เขากล้อง
ข้าวกล้อง
อ่าเขากล้องจะสีดำสนิทเลย ครับผม
ก็ย้อนมีชื่อว่า
ดำคือเม็ดฝ้าย
ดำคือเม็ดฝ้ายครับพี่น้องครับจึงมีชื่อว่า
<laughs> ครับ
ข้าวไร่พันธุ์เมล็ดฝ้ายนะครับ
ครับมีสารประกอบฟีนอลิกสูง มีโปรตีนสูง
อ่าอ่า
แอนโทไซยานินสูง ไฟเบอร์ก็สูง
นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่
กินเพื่อสุขภาพ
ต้าน
อ่า ต้านอนุมูลอิสระชะลอแก่
ต้านอนุมูลอิสระ อ่า
อ่า
ครับผม
ครับผม
เอานี่ทั้งหมดนะครับสามสายพันธุ์เนาะเอานั่นครับพี่น้องครับสำหรับสามสายพันธุ์ของงานวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมพี่น้องครับเนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับน้องโอมเป็นอย่างสูงทีเดียวครับผมเอาครับพี่น้องครับท้ายสุดคลิปสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมข้าวไร่พันธุ์เมล็ดฝ้ายของเราครับผมนี่ครับผมนี่สายพันธุ์ที่หนึ่งแล้วก็สายพันธุ์ที่สองครับข้าวเหนียวนาปีนะครับสายพันธุ์มข หกศูนย์ขีดสองนะครับผมที่มีลักษณะเม็ดนะครับอย่างที่ผมได้บอกจ๋าไปแล้วนะครับเม็ดสีแดงคล้ายๆกับข้าวกขหกครับผมเป็นข้าวเหนียวนาปีครับพี่น้องครับเนาะและก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับมขหกศูนย์ขีดหนึ่งครับซึ่งเป็นข้าวหน้าปังครับพี่น้องครับนี่เนาะนี่ข้าวหน้าปังสามารถ ใส่ได้ทั้งนาปีและก็นาปังนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีความสนใจครับ อยากจะได้ข้าวทั้งสามสายพันธุ์นี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรนะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ หมายเลขที่สองครับ ศูนย์ เก้า สอง ครับ ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง นะครับ แล้วก็หมายเลขที่สามครับ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับเอาจากไหนฝากพี่ฝากน้องนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมคณะพร้อมทีมงานพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับ ผมก็สิได้เริ่มนะครับ ในการเปิดงานเลยนะครับ พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนี่อุ้ยกำลังคึกคักเลยทีเดียวครับ ผม นี่เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องไปไปเพียงเท่านี้ครับ ผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมพี่น้องครับอุ้ยแดดตรงๆครับพี่น้องครับผม